หนม เฮาก็ว่าเศร้าหล่าอย่าให้แม่นบ่ ยังไปยั่วให้เด็กน้อยเศร้าให้แล้วเจ้าของเป็นหยังจังให้ เอาฟังอีก เด็กน้อยให้กินขนมนี่หลวงตาว่ามันต้องได้กินแน่นอนบ่มื้อใดก็มื้อหนึ่งแม่นบ่ ส่วนว่าหลานอยู่นำยายเอา ยายหนูอยากกินขนมมันว่า ยามไปเห็นขนมเออเออเออเดี๋ยวยายสิซื้อให้กินดอกอย่าเพิ่งกินมื้อนี้ล่ะ มื้อใหม่มันมันให้อีก ยายก็ใจคอยนำ <laughs> รู้ตนหลานแม่นบ่ บัดมันให้อีหลี <laughs> ว่ามันอยากอีหลีจะซื้อให้มันกินก่อนพันว่ารู้ตนหลาน เด็กน้อยร้องไห้อยากกินขนมมีโอกาสได้กิน เห็นบ่ มันให้มันอยาก ในที่สุดยายก็ใจอ่อน ก็เลยซื้อให้หลานกินหลานก็เลยได้กินขนม แล้วผู้ใหญ่ร้องไห้กับคนตายมีกี่คนไม่คืนมา มีบ่ เห็นบ่ และให้เฮ็ดอีหยัง เอาเอาฟังเนาะ
ให้น้ำตามันออก
เออฟังบัดนี้หลวงตาไปงานศพนี่นี่อยู่แถวแถวใกล้ๆนี่ล่ะ เพิ่นม่นพระเณรไปประมาณเกือบยี่สิบนี่ล่ะ หลวงตาขึ้นไปเฮือนนั่นล่ะเพิ่นนิมนต์ไปสวด มาติกา เห็นแม่ออกคนหนึ่งนั่งไห้อยู่ข้างกะโลง ผู้อื่นก็บ่ไห้เลยมีแม่ออกผู้เดียวนั่งไห้อยู่ รถไห้อยู่จังซี่แหม พระแน่นขึ้นไปบ่เหลียวเบิ่งเลยก้มหน้าไห้ต่างหาก หลวงตารู้ตนเราก็เลยย่างไปหาเราหมู่เพิ่นนั่งเบิดแล้วล่ะ หลวงตาก็ย่างไป ย่างอยู่ใกล้ๆหลวงตาว่าแม่ออกว่าซั่น เราเลยแหงนหน้าเบิ่งพอเห็นแล้วก็ก้มปั๊บ ไห้ต่อเงิดบ่ หลวงตาว่าเดี๋ยวอย่าเฝ้าไห้แม่ออก ถามแน่ เป็นอย่างน้อจังไห้ เอาลองตอบให้หลวงตาฟังบ่พี่น้องขอนแก่น
ผู้ให้
ที่คือกันบ่
ผู้ให้นำคนตายตอบ
เป็นให้มันคนตาย
เป็นหยังจังไห้
เสียใจทางนี้ไง
เรื่องบันโดนไปมาโดนแล้วก็ตายที่จากกันก็เลยให้นำกันละก่อน อืม
เราเลยตอบหลวงตาว่า
แม่สิเคลื่อนบ่เคลื่อนก็ได้ให้ซะก่อน
คิดฮอดพะนะ เห็นบ่ ขึ้นฮอดหลวงตาเลยว่าโอ้ขึ้นฮอดซั่นบ่แม่ออกจังไห้ มันก็น้อยบ่ก็น้อยก็น้อยเสียเฮ็ดหยังเพิ่นว่า โอ้ขึ้นฮอดเนาะจังไห้ก็ขึ้นฮอดนั่นแหละก็น้อยอยู่นำกันมาตั้งหลายปีแล้วตายเพิ่นว่า ตายเนาะก็ว่าซั่นแหละ ก็ยัง <laughs> เดี๋ยวถามอีกนะขึ้นฮอดคักปานนี้จะไว้จังมือแม่ออกผัวนี่แม่ว่าซั่น เอาลองคิดเบิ่งแล้วสิตอบหลวงตาว่าจังใด ทั้งพุ่นตายแล้วเอาไว้จังมือ ฮะ
ตั้งแต่ละสามคืนตั้งแต่กะ ห้าคืนหกคืนเท่านั้นแล้วแต่ตกจังหวะ
อืม เอาฟังบัดนี้เราตอบหลวงตาเสียไว้จังมือขึ้นฮอดคักปานนี้แม่ออก มืออื่น มืดบ่ หลวงตาเลย เอาขึ้นฮอดปานนี้เสียไปเฮ็ดหยังแม่ออกเพิ่นพาเอาไป เห็นบ่เพิ่นได้ได้บัดนี้บ่แม่นเจ้าของเด้ แท้ๆเจ้าของอยากเอาไปแต่ดน เบิ่งหั่น หลวงตาเลยว่าเดี๋ยวเสียไปหน้าบ่แม่ออกบ่แล้วเพิ่นว่า เอา เป็นหยังบัดนี้ หืม ฮัลโหล ฮัลโหล ทานเบิดมั้ง จังสินะ
หายแล้ว นี่แล้วต้องสายอ่ะ
เอาให้ไว้ละ
ไปหอดเที่ยงสายปัก
เออ แต่ว่าใครอยู่เป็นหม่องเทศบ่ไกลปานใดประมาณ สี่ห้าสิบ กิโลนี่ล่ะ บ่ไกลปานใด
สาย
เออมามาละ จะนั้นมันสิบ่จบ
สายก็บ่เป็นใจง่ายเลยครับ
อ๋อ ฮัลโหลหนึ่งสองสาม เอาฟังต่อจังหน่อย เสียวไปหน้าบ่ไม่ออก มันเป็นน้ำหยัง
สายเนาะ
โอ้มันเบิดทาเบิด แบต ไปกลุ่มตีไม่บัดนี้ เห็นบ่
เราบ่อยากเอาผัวเราไว้นะ
คนเฮา เนาะ
อืมเราอยากเอาไปป่าเราบ่อยากเอาไว้นะ อยากเอาไปไว้
<laughs> เป็นตะเบิงตะเบิง ไว้ไว้ละ มันต้องเตรียมพร้อมฉันดอก นี่ล่ะก็คนทานอ่อนก็แบบนี้ล่ะ เว้าจังใดก็บ่ปากบ่เฮ็ดนำคนทานอ่อนเป็นแนวนั้น โหลโหลก็ฮอดบ่เสียงบ่มีเสียง เอาฟัง เสี่ยวไปหน้าบ่แม่ออกว่าซั่นมื้ออื่นนี่บ่แล้วขะน้อยคั่นนะ เอาแม่ออกไปหน้าก็ที่พ่อผัวจังตัวขึ้นฮอดปานนี้บ่แล้วเพิ่นบ่พาเฮ็ดเพิ่นว่า เสี่ยวไปไสขึ้นฮอดครับปานนี้ก็ไปวัด หลวงตาเนาะคิดเบิ่ง บัดผัวมีกำลังอยู่หน้าที่พ่อบวชให้แม่แน่พ่อหน้าสิว่า
ใส่แต่ตะเบียดเลย
ฮะ
ใส่แต่ตะเบียดเลยย่ำย่ำกัน
อืม คันผัวสิบวชเดี๋ยวจะฟ้าค่อยตายซะก่อนเพิ่นน่ะบางคน แม่นอีหลีเด้อบ่แม่นตั้งเว้าเด้อยู่แถวออมแอมนี่ เนาะจังที่น่ะ
ที่แถวขอนแก่นกันสิคือกัน
หลวงตาเลยว่า สิเอาไปบูชาบ่แม่ออกเอาไปวัดนั่นบ่แล้วขะน้อย เอาไปหยังไปวัดนั่น เอาแล้วที่ตอบจังได๋ เผา สิกล้าเผาบ่แม่ออกขึ้นฮอดเพิ่นเพิ่นพาเผาเหรอ ทิ่มใส่เพิ่น นอกเพิ่นว่าซั่น หลวงตาเลยว่า เดี๋ยวแม่ออกว่าซั่นพวกที่เศร้าไห้ล่ะ อันอื้อเศร้าเลยได้นี่ หลวงตาก็สังเกตเบิ่ง แม่ออกถามแนวว่าซั่น อันขึ้นฮอดครับปานนี้มื้อนี้สิไปนำผัวบ่แม่ออก บ่ บ่แท่งนึงเห็นบ่ บ่เพิ่นว่า หลวงตาเลยว่า เดี๋ยวถามอีกเนี่ยคันผัวลูกขึ้นมาสิเอาบ่บ่ เนาะ หลวงตาเลยว่า แม่ออกแล้วให้หาสแตกเอียง หลวงตาก็ว่ารถเศร้าให้ยังเงิดบ่ เห็นบ่หายโง่เลย จื้อไว้เด้ออย่าไปให้ ให้หาสแตกอีหยัง โบราณว่าอันนี้โบราณพระเว้าแต่บ่แม่นหลวงตาเว้าได้
จ้า
ไปมาจะลืมความใหม่
อือ เพิ่นเว้าถูกหม่องหมู่นี่ เด้ออย่าให้ เพราะว่าให้เพิ่นก็บ่ได้ยิน เฮาสิเอาไปเผาอยู่ และให้เฮ็ดอีหยัง หามออกจากเฮือนมาอยู่ ใครขึ้นฮอดอีหลีก็จะเอาหนีจากเฮือนเท่าล่ะเนาะ ก็น้อยบ่ไปดอกสิไว้เฮือนนี่แหละก็ขึ้นฮอดคันเว้าจังซี่หลวงตาบ่ปากต่อเลย ปล่อยให้เราไห้เฉยอยู่หั่น อันนี้สิเอาไปเผาถิ่มอยู่ เผาบ่ใหม่ก็สิว่าเสนียดจะไล่อีก เงียวหัวอีกแม่นบ่ โบราณพระปานนั้นเด้ โอ้เพิ่นมีคาถาดีเผาบ่ใหม่ หันหลังปราบใส่เงียวใส่ขันใส่หยังสาดใส่ใหม่เรียบ จะแม่นใหม่ดีเนาะเพิ่นว่า กระดูกขาวดีเนาะ เห็นบ่ แม่นบ่ จังซี่นะ มันไม่ได้ประโยชน์พระเจ้าเพิ่นตรัส เอาบัดนี้เมื่อชีวิตมันเกิดมาต้องแก่เจ็บป่วยตายพลัดพรากอย่างนี้ เกิดมาเหตุหยังถามเนี่ย เอาตอบหลวงตามันเกิดมาทำไม เกิดมาเฒ่าบ่ เกิดมาเจ็บเกิดมาป่วยเกิดมาตายบ่ อันนี้โบราณว่าบ่ได้นี่จะไม่ต้องย่อสูเกิดมาตายบ่เพิ่นว่า คันเฮาได้ยินผู้ใดเว้าก็สร้างเด้อ เออเออแม่น แม่นอีหลี เว้าถูกเนาะยายเนาะ คันยายเว้าก็ดี ผู้เว้าก็สิตายคือกัน แม่นบ่ เพิ่นเว้าถูกเฮาก็สาธุนำสาธุยายเว้าแม่น ผู้เว้าก็สิตาย จังซี่นะมันจะได้เข้าใจอย่างที่น่าญาติโยม เอาเกิดมาทำไม ตอบเบิง เกิดมาเพื่อตาย บอกไปทะลุตนศาสตร์แทน เอาถามแน่ใครเกิดมาเพื่อตายอีหลี คันนั่งหูจักว่าเกิดมาเขาสิประหารชีวิต เฮาสิมาบ่
บ่มาก
เห็นบ่บ่แม่เกิดมาเพื่อตาย
กันเจ้าว่าเขา
จังซี่นะ
กันเจ้าว่าเขาสิขาบ่มาดอกขาเปียแล้ว
เอ อนี่อันนี้ความจริง คุณยายเว้าเนี่ย
กัน
แต่ว่าทุกคนเนาะ มาสู่โลกมนุษย์นี้ <coughs> ห่วยบ่ได้ตอบหลวงตาว่าเกิดมาหยังวะ
เกิดมาใส่กรรมตัวเกิดมาตายตัว ก็ก็บ่รู้จักทางไปนิพพานแม่ก็ได้ตองอยู่
เออ
เกิดมาทำไมนิพพานมีสุขอยู่ใหญ่ไม่ไปน่ะ
เออ
ตัณหาหน่วงหนักหน่วงชักห่วงไว้
นั่น
ผู้ไปไม่ได้ตัณหาผูกพัน
นั่นเห็นบ่
มันบ่รู้จักก็เลยบ่ได้ไปนิพพาน
เอาฟังซะบัดนี้เนาะ เกิดมาทำไม <coughs> บางคนมันก็ตอบดีดีเกิดมาสร้างบารมีหลวงตา แม่นบ่ เกิดมาสร้างบุญแม่นบ่
แม่น
แต่ว่าถืออยู่ แต่บ่เบิด
บ่บ่ถือไว้
บ่ถือเบิด หลวงตาเลยว่าเดี๋ยวโยมถามเนี่ยว่า เกิดมาสร้างบารมีถามสักนิดเคยหน้าบูดไหมโยม เคย โอ้หน้าบูดเป็นการสร้างบารมีหรือโยมหลวงตาว่า เคยฆ่าสัตว์ไหมโยมเคย การฆ่าสัตว์ เป็นการสร้างบารมีหรือบ่แม่นพะนะ เคยด่าไหมโยมเคย เบิ่งติล่ะมันก็เลยบ่ถือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คันสิให้มันถือจื้อไว้เด้อไผถามก็สร้างเกิดมาสร้างกรรม บ่มีผู้ใด ท่วงติงจักหน่อยเลยมันถือคักอีหลี เพราะคำว่ากรรมนี่บ่แม่นบาปอย่างเดียวใดบุญก็เป็นกรรม เห็นบ่ ปุญญกรรม ทำให้ดีเพิ่นว่าทำบุญ ปาปกรรมทำบาปเห็นบ่ กรรมในมนุษย์โลกมีสองกรรมหนึ่งขออภัยกรรมขี่ เหม็นบ่กรรมขี่ เหม็นบ่ สว่าเขาเจ้ากรรมขี่มาหาเฮาชื่นใจท่าน <laughs> มีบ่
บ่
บ่ว่า
นี่แต่
เห็นบ่
ดังแรงหนี
จังซี่นะ บัดนี้เพิ่นกำดอกไม้บางกำขนมบางกำเงินมาหาเฮาดีบ่
ดอกไม้มัน
เห็นบ่ จังซี่นะมันมีสองกรรมหนึ่งกรรมดีสองกรรมชั่ว เพราะฉะนั้นทุกคนเกิดมาสร้างกรรม ถูกต้องบ่ผิดจักหน่อย เถียงบ่ได้ จังซี่นะ เอาว่านี่เมื่อเราเกิดมาสร้างกรรมญาติโยมทั้งหลายฟังได้บัด <coughs> พระพุทธเจ้าเลยแสดงไว้ สัพพปาปัสสะกรณัง พระพุทธเจ้าว่าห้ามทำบาปทุกชนิด กุศลสู้ปสัมปทา ให้บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลให้ถึงพร้อม มันจะเป็นกรรมดีและก็กรรมชั่วบ่มี จังสินะ คันผู้ใดเฮ็ดแต่กรรมดี กรรมชั่วบ่เฮ็ด มนุษย์โลกนี้ ถือว่าเป็นภพภูมิที่สำคัญ แม้ชีวิตมันจะแก่เจ็บป่วยตายพรากแต่ถ้าผู้ใดมาสู่โลกมนุษย์ ให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาอุปถัมภ์บำรุงบิดามารดาเป็นต้น สร้างคุณงามความดี จะทำให้ชีวิตของบุคคลผู้มาสู่โลกมนุษย์นั้นเจริญขึ้นตามลำดับ จังสินะมันดีหม่องนี่ ดีกว่าเทวดาคันว่าหม่องนี่ เทวดาไปเสวยบุญซื่อๆได้ บ่ได้สร้างบารมีอย่างใดเทวดา สมมติว่าผู้ใดก็สร้างมาสู่โลกมนุษย์สร้างความดีจิตใจเอิบอิ่มตายเพราะจิตดวงนั้นไปเป็นเทวดาเสวยบุญจนกว่าจะ วีซ่าหมดอายุจังสินะ กระตกจากสวรรค์มาสู่โลกมนุษย์ บัดนี้คันผู้ใดมาสู่โลกมนุษย์หลงโลกมนุษย์คิดว่าของกูเบิด อีหยังก็ของกู ตากูหูกูจมูกกูลิ้นกูกายกู แล้วก็เฮือนกูดินกู มีแต่ของกูเบิด เนาะ คันผู้ใดเข้าใจจังสั่นอีหลีนั้นจะเป็นทุกข์จนกว่าจะตาย เห็นบ่ เพราะฉะนั้นทำความเข้าใจในธรรมข้อนี้ว่าเราทุกคนมาสู่โลกมนุษย์ บ่ได้เอาหยังมานำแมนบ่ แมนบ่ เอาหยังมานำแน่
บ่ได้หยังมาจักแนว
แล้วโต
มีแต่โต โตกับบ่แมนแม่ใหญ่ ได้อยู่ในครรภ์แม่พี่แมนบ่ แมนบ่
แม่น
คันเอาโตมานั่นมันก็สิเอาผู้เฒ่ามานำซั่นตัว คันเฒ่าแล้วจังตาย แม่นบ่ ซัวเป็นโรคมะเร็งตายเกิดมาปุ๊บก็สิได้มะเร็งพร้อมซั่นตัว ก็ที่เฒ่าป่วยมาพร้อมจังซี่นะบ่แม่น บ่ได้เอาหยังมานำจังซี่นะ แต่ว่า กฎแห่งกรรมมันมีอยู่อย่างไรมันจัดสรรให้ชีวิตคนได้อย่างนั้น เห็นบ่ เพราะฉะนั้นทุกคนมาสรุปมนุษย์บอกสรุปให้ฟังอีกสาว่า เราทุกคนเป็นนักท่องเที่ยวเด้อ บ่ได้มาอยู่อีหลีเด้อเพราะโซเฟอร์ เข้าใจตัวละ โซเฟอร์บ่
ครับ
เออ
เบิกผ้าแม่มา
นี่เบิดโตเฮานี่มายืมของโลกใช้ยืมซื่อๆได้ เราต้องส่งนะ เอาไปนำบ่ได้ใด อย่าไปว่าของข่อยอย่างเดียว แต่ว่าโลกสมมุติ เด้อเพราะฉะนั้นก็เลยว่าอันนี้พ่ออันนี้แม่อันนี้ผัวอันนี้เมียอันนี้ลูกอันนี้หลานอันนี้คนนี้จะถือคือเพิ่นว่าพระ ต้องรู้จักสมมุติสัจจะอย่างนี้ แต่ว่าเมื่อเรารู้สมมุติสัจจะแล้วอย่าลืมปรมัตถสัจจะ ทุกชีวิตเกิดมาเหมือนกันก็คือแก่เจ็บป่วยตายพลัดพราก เห็นบ่ เพราะฉะนั้นเมื่อเฮาไปเอาอย่างมานำบัดนี้เราเป็นนักท่องเที่ยวจำเป็นต้องทำพาสปอร์ต รู้จักพาสปอร์ตบ่ เจอได้บ่หลวงตาบอกมันฟังไหม คันผู้ใดให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาดูแลบิดามารดาเป็นต้นไหว้พระธรรมสวดมนต์ แล้วสาธุ อนุโมทามิจบ ดีใจแมนบ่
จ้ะ
คันอธิษฐานจิตซ้ำนี่สาธุซ้ำนี่ได้บุญเดี่ยว ตลอดชีวิต เฮ็ดบุญบด สุสิ่งสุอย่าง ตั้งแต่เกิดหอดมือตายได้บุญเดียวเพราะแอนแย่นี่ละบุญ เข้าใจตัว เนี่ยกันเทศบ่เป็นได้บุญหน่อยๆนะญาติโยมเอ๋ย แต่ถ้าผู้ใดเข้าใจบัดนี้ อาศัยการศึกษาธรรม อาศัยทำความเข้าใจในธรรม ฟังครูบาอาจารย์เพิ่นเว้าเพิ่นฟังนำจังซี่นะ เฮาให้ทานที่ย้อนตู้สมมุติสาธุนิพพานะปัจจโยโหตุย้อนปรับได้สี่บุญ เห็นบ่ มาน้ำกันบ่ได้บุญทอกันได้คันบ่เข้าใจคือกัน บางคนก็สาธุแล้วก็พอแล้วบางคนก็สาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ
ได้
ผู้หนึ่งได้บุญเดียว
มาหาก่อนไปสอนวางที่เราไปศึกษาไปว่าอยู่
ผู้หนึ่งอีกได้สี่บุญ อืม
ปัจจโยไปว่า
นั่นแหละนิพพานะปัจจโยโหตุทุกครั้งไป สมทานศีลจบ คันพาเพิ่นบอกอานิสงส์ สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย ญาติโยมที่ว่าจังได เอาว่าพร้อมกันเบิ่ง สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
ปัจจโย
ไปจากที่ล่ะ
เห็นบ่คันมาน้ำกันนี่ผู้หนึ่งสาธุแหละพ่อแต่ผู้หนึ่งสาธุและนิพพานะประโยชน์ตุได้บุญคนละเรื่องเลย จังสินะ บุญทั้งหมดคือพาสปอร์ตเจอไว้เด้อ เราจะไปท่องเที่ยวภพภูมิใดอาศัยกรรมนี้ เห็นบ่ สมทานศีลด้วยตนเองก็สร้าง คันก่อนนอนน่ะ เฮาสมทานศีลจบสาธุนิพพานะประโยชน์ตุได้สี่บุญตลอดเลย จังสินะ บัดนี้หลวงตาบ่อยากให้ให้นะเว้าให้ฟังอีก <coughs> เราทุกคนมาท่องเที่ยวโลกมนุษย์อาศัยพาสปอร์ตคือบุญมายืมของโลกใช้ทุกอย่าง เห็นบ่แผ่นดินก็ยืมโลกใช้แมนบ่ ได้เช่าโลกแมนบ่ เสียค่าหน้าบ่ เสียภาษีบ่ รถได้เสียบ่ละ นั่นปานนั้นบ่ของข่อย เงิดบ่
พ่อไปขอเมีย
เออ เห็นบ่ เสียภาษี ต้อง ให้เปอร์เซ็นต์รัฐบาลแมนบ่ ไปซื้อของร้อยหนึ่งเขาต้องเสียเจ็ดบาทแมนบ่ เห็นบ่บ่แมนของไผ่ได้นั่น ของหลวง เนี่ยเพราะฉะนั้นเมื่อเรามายืมของโลกใช้ เนอ อย่าไปเป็นทุกข์กับมันฝากเนี่ย ของยืม คันว่ามันแตกก็คือมันแตกของยืมนั้น มันเก่าก็คือมันเก่า เข้าใจตัว ไปเสียดายทำไมเพราะเราจะต้องส่งคืนอยู่ และที่สำคัญอีหลีทำความเข้าใจเด้อ ก่อนที่เราจะมาสู่โลกมนุษย์อาศัยพาสปอร์ตคือบุญนั้นเขาก็ออกวีซ่าให้เราจื้อไว้เด้อ ออกวีซ่าให้ตามพาสปอร์ตที่เรามีคือบุญ คันผู้ใดมีบุญหลาย เขาก็ออกให้อยู่ดน เห็นบ่ อาจจะห้าสิบปีหกสิบปีเจ็ดสิบปีแปดสิบปีเก้าสิบปีร้อยปี ตามพาสปอร์ตคือบุญ เมื่อเขาออก วีซ่าให้แล้วก็ คนให้ก็อยู่ได้ตามหันคันวีซ่าบ่เบิดเฮ็ดจังได๋ก็บ่ตาย เข้าใจตัว ย่านตายเฮ็ดหยัง จังซี่นะ คันว่าวีซ่าเบิดอายุไผก็สร้างต้องกลับ เพื่อก็ไปต่างประเทศเขาออกให้เจ็ดมื้อเกินเจ็ดมื้อผิดกฎหมายเขาปรับ เห็นบ่ต้องกลับ ออกให้เดือนหนึ่งอยู่ได้เดือนหนึ่งก็ต้องกลับอันนี้ก็คือกัน เพราะนั้นเฮามาท่องเที่ยวโลกมนุษย์เฉยๆไม่ใช่ที่อยู่จริงๆของเรา ไปเสียใจทำไม เนอะเพราะฉะนั้นเขาออกวีซ่าให้น้อยหลายกับวีซ่าเบิดอายุกับทุกคนต้องกลับย้ำอีกเด้อ เพราะนั้นเขาผู้ใดตายก็สั่งท่านวีซ่าท่านหมดก่อนกลับก่อนนะท่านนะเดี๋ยวฉันจะตามไป กระเท่าหันหนึ่งให้หาสแตกหยัง เข้าใจตัว เฮาก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้มันจังถือสันดอก ข้าแต่ให้อยู่ นี่เป็นได้อีหยัง ให้ผู้คือ บ่ทันได้พอเจ็ดมือหัวแฝะแฝะโลกไข้แน่เพิ่นว่า บ่ยาก อย่าลืมได้หลวงตาได้ยินอยู่ใด ไม่ออกบางคนนั่นเคยมาวัดมาว่าบัดบ่เห็นถามเบิ่งข้าน้อยข้ายากยากอย่างน้อคือยากโพดแต่ พอเพิ่นบ่สำบายผัวเพิ่นบ่สำบาย ก็เลยไปใส่มาใส่บ่ได้เพิ่นว่า บัดหาเพิ่นเห็นเพิ่นมาบัดนี้ เอาคือได้มาแล้วไม่ออก เพิ่นบ่อยู่ข้าน้อยเพิ่นว่า เพิ่นเศร้าแล้วบ่แต่บ่ข้าน้อยเพิ่นตายแล้ว โรคไข้แน่พอได้ไปได้มาเห็นบ่ แสดงว่าอยากให้ตายแน่อยู่ เนาะเอาก็อีหลีแหละ บางคนเพิ่นว่ารู้ตนเพิ่นเจ็บเพิ่นปวดบัดเพิ่นตายแล้วลูกไข้แน่เพิ่นว่าแต่แท้เจ้าของขี้คร้านเสร็จขี้เสร็จเหี่ยวให้คันเว้านั่น มันย้ายกิเลสซื่อๆเพราะฉะนั้นเราใช้หลักธรรมเด้อ ไผตายก็สร้างยามมีจะให้ในวันนี้เด้อ อย่าไปย่านผู้อื่นเว้าคันบ่ให้ก็บ่คือ โอ้ย หมอลำหมู่เนาะขอนแก่นมันแห่งหลายแม่นบ่ เขาเจ้าลำให้ดีเท่าใดแห่งได้เงินมันก็พอให้อยู่ บาทให้นำคนตายบ่ได้จักบาทให้เฮ็ดอีหยัง เนาะ ฝากเด้อบัดนี้เด้อ เอาย้ำอีกเด้อนี่ บ่แม่นอื่นพุทธเจ้าตรัสไว้อย่าร้องไห้ จังซี่นะ มันไม่เกิดประโยชน์ผู้ให้ก็บ่ได้ประโยชน์ผู้ตายก็บ่ได้ประโยชน์ เสี่ยวไปเผายังบ่จักอยู่มันสิฮู้เรื่อง เนาะ เพิ่นว่าบ้าบ่พอปัว ให้นำคนตายจื้อไว้เด้อ คันสิเอาไปปัวเพิ่นคือบ่ทันได้บ้าคัก มันเอาเห็นคนตายผู้ใดให้น้ำวันบ่มันคือบ้าอีหลีให้น้ำรถนี่ส่วนว่ารถขี่มานี่ ให้น้ำรถเขาว่าบ้าแม่นบ่ แม่นบ่
แม่น
อันนี้สรีระยนต์มันตายแล้วบ่จักบอกว่าตายแล้ว บ่อยากให้เพิ่นตายยังว่าอยู่ มีสิทธิ์อีหยัง แม่นบ่ เราเป็นนักท่องเที่ยวมีสิทธิ์อะไรแม่นบ่
จ้ะ
อืมก็ฮู้จักจังซี่แหละ ส่วนเฮาไปเฮือนป้าเฮา ป้าต้องเฮ็ดจังซั่นจังซี่แล้วมีสิทธิ์บ่ เจ้าคือเฮ็ดจังซี่โอ่งคือมาไว้หม้องนี้ไปไว้หม้องพุ่นเด้อป้า ป้าสิว่าจังได๋
ป้าก็สิว่าไปจั่งใดตัวของกู
เฮือนกูใด
อย่ามาแต่ง
แม่นบ่
แม่นอยู่หลวงพ่อ
ไม่มีสิทธิ์ แล้วเฮามาท่องเที่ยวโลกมนุษย์มีสิทธิ์หยัง แก่เจ็บปวดตายพลัดพราก มันเป็นมาตั้งแต่เรายังไม่มาเกิด เข้าใจตัว เพราะฉะนั้นใครมาเกิดสู่โลกมนุษย์เจอทุกราย เราตายไปมันก็มีของมันอยู่อย่างนี้อันนี้คือสัจธรรม จังสินะเข้าใจเนาะ มันนี่จะให้ได้ ข้อสำคัญสุดท้าย อันที่เฮาให้นั่น ย่านเพิ่นลำบากย่านเพิ่นเป็นทุกข์ก็มีแม่นบ่ ย่านผู้ตายไปแล้วก็ย่านตกนรกก็มีบางคน จังที่นะเพราะฉะนั้นพระเจ้าเลยว่าเฮามีชีวิตอยู่ในผัวเมียพ่อแม่ลูก ให้สร้างบุญร่วมกันไว้หลายๆเด้อ อย่าลืมบุญ พากันเฮ็ดบุญบุญเฮ็ดแต่ละเทื่อนิพพานะปโยโหตุทุกครั้งไปเมื่อผัวมีบุญเมียมีบุญพ่อแม่มีบุญลูกหลานมีบุญเป็นต้น ท่านก็ไปดีเห็นบ่ ไปดี เข้าใจตัว